ก็เจอกันอีกแล้วจ้ามากับน้องบุตรอีกแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่ทางนี้แล้วค่ะ
น้องบุตรเนี่ยเดี๋ยวให้ดูน้องบุตรเนี่ยน้องบุตรนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย กำลังนั่งเก็บเห็ดอยู่ค่ะโน่นโน่น มาเรามาดูซิว่าเราจะได้เห็ดแค่ไหนวันนี้เมื่อวานนี้ฟินจัดเลยในวันนี้จัดอีก <laughs> มาดูกันเนาะ
นี่มันนั่งเงียบพี่น้องตื้นเดียวลังเทือจะเงียบมึงเงียบมาน้ำป่าน้ำเดียวสองคนปากบุตี
นี่ <laughs>
เงียบสองคน ตื้นเดียว
เงียบ อันนี้มันก็เหมือนเห็ดกินได้มันเหมือนเห็ดไก่เห็ดอะไรเนี่ย
งามงามพี่น้อง
หอมหอม น้องบุตรเขามาเจอไว้แล้วนี่ อุ้ยยายได้กินแกงเห็ดแล้วยายนี่ เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว มีกบตัวเล็กกบกระโดดยองๆนั่นกระโดดยองๆไปโน่นแล้ว ยายได้กินเห็ดแล้วยาย
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
ค่อยๆนี่
อ้าย
เฮ้ย
น้อง
ขาสวย
ตูด น้อง
ก็ได้อยู่อุ้ยเมื่อวานก็ดอกเบลอวันนี้ก็ดอกเบลอเลยค่ะ แต่เมื่อวานอวบอันมากเนาะ เมื่อวานอวบอันมากเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวบุตรทำทีนี้ เอาขึ้นมา ยายตุ๊กได้กินแกงแล้วยายตุ๊ก เดี๋ยวบุตรจะตัดไปเลยเด้อค่ะบุตรจะได้ไม่ต้องเอาดินกลับบ้านเนาะ อันนี้ให้เป็นปุ๋ยอยู่ในป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะอันเพราะว่า เมื่อวานนี้นะบ่ได้ตัดดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอามีดไป เมื่อนี้ บุตรเอามีดมานำนี่ตัดยายเอ้ยได้กินแล้วนี่เห็นบอกเดี๋ยวบุตรเอาไปให้เด้อยาย เอาอีกดอกนึงนี่พี่พร
โอ้ย
งามเนาะพี่พรเนาะ
งาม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 
เดี๋ยวเราหาไปส่วนป่านี้มันจะมีเห็ดอันนี้แหละพี่
เห็ดไอเนี่ยนะ
เห็ดอันนี้
จ้ะ
พี่พรเห็ดอันนี้มันอร่อยพี่พร
อร่อยอร่อย
บุตรถึงอยากมาป่านี้พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านบุตรกับบ้านพี่พรนะนี่
จ้ะ พี่คนนั้นถามอีกแล้วอย่าลืมพี่เด้อบอกกันนะที่ได้เห็ดเมื่อวาน
<laughs> จ้ะ อันบุตรจะชอบ
โอ้เน่าค่ะเน่า
ลอกอันนี้ออกเด้อค่ะเวลามันเถ่านี่เพราะว่าเฮาสิลอกตรง
ไม่เอาเด้อค่ะ เนี่ยเขาว่าเห็ดผีแต่มันไม่ใช่หรอกจ้ะกินได้อยู่ ในหนังสือมันว่ากินได้อ่ะ เนี่ย พี่คนนั้นแกก็เคยกินอยู่เห็ดเนี่ย
กินแล้ว
จ้ะแต่เราไม่อยากไปกินเราไม่แน่ใจเราอยากกินนี่ เยอะแยะเลยค่ะนี่ ใช่ เขาว่าเห็ดผีนี่เยอะเลยค่ะเยอะเลย
มันแล้ว
อุ้ยเขาตบก่อนเป็นแบบน้องแพทตบก่อน
มัน ก็โอ้ย
ดู
หุ่นน่ะ
นี่เอายังคะ
เอาเลยค่ะพี่พร
เก็บแล้วนะ
เอาเลย
โอ้ยไม่มีเสียง
<laughs> สวยค่ะสวย
ไม่มีเสียงนี่ ตัดขาเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
ตัดขาให้ดูเลย ดอกแรกดอกแรกหวานหวาน
ดอกแรกหวานหวานอุ้ยมา หวานหวานเลยแล้วออกแล้ว
หวานหวานหวานแล้ว อุ้ยกู นี่อ่ะได้ละ ตัดขาให้ดูนะคะนี่ หวานหวานนี่ ดอกแรก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
พูดไม่เป็นสองคน
ตัด นั่งเจอเห็ดก็นั่งกันเงียบกิ๊บ เอาไปให้ยายเอาใส่นุ่มด้วยก่อน
เอาไว้นั่นเลยเอาไว้นั่นเลยไว้นั่นเลยมันตะกร้าเลย
ไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ยายนะคะ ให้ยาย
อย่าพึ่งยายนะ
กบไว้
เนี่ยยายพอแกงแล้วเนี่ย
นี่
ยายนะ
ยายเอาหน่อยเดียวเองเลย
ไม่ยากหรอกยาย
ไปดูสิ โอ้ยเจอแล้วเขาเจอแล้ว
แม่อีกนี่
ไปดู
สองดอกเคียงกันพี่พร
โอ้เจอแล้ว
แล้วพี่น้องเอ้ยข่อยหาได้เจอนางเอกอีก
เฮ้ย
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
โอ้นนนนนเดี๋ยวให้เขาดูนางเอกก่อน
ดูดูดู
ให้เขาดูนางเอกโอ้ยยายยาย
โอ้นางเอกยาย
ยายได้กินแล้วนี่โอ้โหดอกเบลเลอร์เลย
ไม่กิน
ไหนตรงไหนคะ
ไป นี่ไงสองดอกนั่นน่ะพี่พร้พี่พรเก็บเลย
โอ ยนี่ นี่นี่นี่
สองดอกนั่นน่ะแล้วก็ดอกนี่อีกพี่พร
อ๋อนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยจ้ะ
นานเฮาได้เฮ็ดแกงแล้วบัดนี้
ได้เห็ดแล้วได้เห็ดแล้ว เอาเก็บสิคะ
เก็บสิคะจะรออะไร
เก็บ
อ้าวให้แม่พรเก็บก่อน
เก็บ นี่ค่ะเก็บแล้วนะนี่นี่นี่โอ้ย
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บค่อยๆค่อยๆเสียงไปไหนล่ะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมันแน่น
พอได้หนึ่งเฮ็ดบ่ปากบ่ติงพี่น้องเงียบกิ๊บ
นี่
แล้วคนมานี่เล่นลีก <laughs> ไม่ใช่ว่าพูดภาษาฝรั่งบ่เป็นพี่น้องค้านเว้า
ว้าย แล่นเลยนี่เอา
อ้าวให้แม่พรแกตัดเห็ดของแก
หมดเลย ตัด ตัด
โอ้ยบาดนี้พี่น้องไป
มาตั ดขากันโอ้ยน้องบุตรเขาเจอไอ้อะไรนะแจ็คพอตไอ้ดอกนั่นสวย
แจ็คพอตค่อยนี่มัน จะบานเป็นล้มแล้วเด้อพี่น้องแจ็คพอตค่อยนี่หามาเบิ่งน้ำเดียวเด้อ
จ้ะ ตัดค่ะตัดนี่
อัน แจ็คพอตค่อยได้แต่เด็กไอ้เด็ก
<laughs> ได้แต่สีแดง
ได้แต่สีแดงพี่น้องอัน ขาววันนี้นี่จะได้ไหมนี่
นี่
ได้แต่สีแดงใหญ่ๆปีนี้มันเฮ็ดแดงค่ะ พี่น้อง โอ
นี่ค่ะนี่
้คุณน่ะ
หัวขาดหัวหัก หัวหักอีกแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งนะคะนี่ ตัดเนาะเราจะได้ไม่ต้องเอาไป นี่ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่เนาะ
ตัดไปเลยจะได้ไม่เอากลับบ้านไอ้เศษไอ้นี่หญ้าไอ้หญ้าอะไรไง
จ้ะ
เราก็ปิดไว้ปีหน้าเราก็มาอีกพี่น้องเลย
ใช่ นี่
อันบ่ได้ย่านนะหมู่ที่มาเด้ออันห้อยตัดเนี่ยก็เดี๋ยว
เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวกบไว้อย่างเก่า
เดี๋ยวกบไว้มันจะได้ไม่แห้งเชื้อเห็ดมันจะได้ไม่ ตายพี่น้องเอ่ยอันนี้
นี่ค่ะน้องบุตร
แต่อันนี้เอาไว้ให้ทักเป็นปุ๋ยป่าไม่ต้องเอากลับบ้าน
บุตรกำลัง ตัด
ได้
ตัดโอ้ยออกแล้วออกแล้วต้องเดินต้องเดิน
ถ่ายรูปกับเห็ดงามให้หน่อยพี่พร
มาได้
ถือไว้เดี๋ยวบุตรจะถ่ายให้พี่พรกับเห็ดงาม
จ้ะ
เบิ่งไปถ่ายรูปเอา
เป็นล่มเลยค่ะ
ถ่ายรูปเอาพี่พรก่อนสู้
มาดูกันจ้ะเพื่อนๆเอ้ยเจออะไร เห็ดขมจ้ะ โอ้ยนี่เห็ดขมเห็ดขม แยกกันน้องบุตรแล้วน้องบุตรกลับบ้านแล้วนะจ๊ะนี่ เอื้อยลงมาจอดทางจะกลับบ้านนี่แหละจ้ะ ดูดิมาเจอเห็นไหมเนี่ย โอ้ยนี่ เห็ดขมนี่ก็กินได้นะคะ เอาไปต้มให้มัน สักสองสามน้ำก็หายขมค่ะเห็นเขานั่นกันนะบางคนก็ชอบกินนะคะ มันขมๆดีนะคะ มาดูนี่ตรงนี้อีกเพียบเลยค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ นี่ นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยหมดเลย แม่มีดไปโดน นี่ค่ะโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยนี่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  โอ้ยเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ ดอกบะเอะบะเอะเลยค่ะ มาตัดขากันนะคะมา ดูเอื้อยตัดขาเนาะ โอ้ยน้องบุตรเขาจะต้องกลับบ้านแล้วจ้ะมันไปอีกทางเนาะคนละทางกัน เอื้อยก็มาทางบ้านเอื้อย มาดูตัดขาเนาะ อู้ยนี่มีลูกเล็กมันด้วยจ้ะ กำลังออกอุ้ย ตายละ นี่เด้อจ้า ตัดขาดูเด้อนี่ นี่ ฟินฟินฟินนี่ค่ะ ฟินฟิน แยกกับน้องบุตรน้องเอื้อยก็เลยลงมาจอดทางกลับบ้านนี่แหละใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ ป่าใกล้ๆบ้าน นี่จ้านี่นี่นี่ เดี๋ยวก็ทิ้งให้มันเป็นเชื้ออีกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย ขมก็อร่อยนะคะเนี่ยบางคนเขาก็กินนะคะต้มสักสองสามน้ำเนาะ เนี่ย นี่จ้ะ ตัดขาค่อยๆ นี่จ้ะ นี่นะคะนี่โอ้ มากบไว้อย่างเดิมนะคะ เก็บมากบไว้ที่เดิม อันนี้อีกอันนึงนะคะนี่ นี่อีกดอกนึงค่ะนี่ นี่ค่ะ ตัดขา นี่ค่ะ ตัดขาเหมือนเดิมนี่ นี่ค่ะ ปล่อยมันทิ้งไว้นี่เลยเชื้อเนาะนี่ นี่ค่ะ ฟิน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 มาดูค่ะ เอื้อยเจอเห็ดอีหยัง นี่สวยปะค่ะ ลืมว่าในหนังสือมันกินได้หรือกินไม่ได้ คิดว่ากินได้นะ หมดเนาะนี่ แล้วก็อันนี้เอื้อยก็อะไรนะ เดินทางกลับบ้าน ก็มาเจอแวะดูเห็ดไปด้วยอะไรไปด้วยก็มาเดี๋ยวมาเจอทีนี้เจอหญ้าเอ็นยืด ไปดูจ้ะไปนี่หญ้าเอ็นยืดเนาะไปดูหญ้าเอ็นยืดเก็บหญ้าเอ็นยืดกันจ้ะเอื้อยจะให้ดูเห็ดที่เอื้อยได้มาเนาะนี่เมื่อกี้ก็ได้เห็ดขมมานี่นะคะนี่เอื้อยให้ดูเห็ดที่เอื้อยได้มา มีเห็ดขมด้วยจ้า เดินไปเดินมาก็เจอเห็ดอีหยังอีกแล้วค่ะถ่ายให้ดูค่ะแล้วเนาะนี่สวยสวยไม่รู้มันเห็ดอีหยังค่ะ มันขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่กับต้นไม้เนี่ยค่ะเห็ดอีหยังวะฮู้ผู้ใดรู้จักก็บอกเด้อช่วยบอกบ้างเด้อจ้ะนี่นี่ข้างใต้มันจะนี่นี่ใต้มันเลยแล้วหัวมันก็เป็นอย่างนี้จ้าผู้ใดรู้ก็ช่วยบอกกันบ้างเด้อจ้าว่ามันกินได้ไม่ได้เนาะนี่มีแมงกินด้วยอันนี้จ้ะนี่ไปเก็บหญ้ายืดกันจ้านี่จ้ะนี่ก็เอาได้อยู่แต่ว่าเอื้อที่เอื้อเห็นใบใหญ่ตรงนู้นอ่ะเดินเดินมาตรงนู้นก็จะมีใบใหญ่ๆนี่อย่างนี้ก็ได้อยู่นะจ้านี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะจ้ะใส่ไปกับเห็ดดีแหละจ้าเอาได้อยู่เอาได้อยู่นี่มันมีมีดมาเนาะก็ง่ายหน่อยนี่จ้ะนี่นี่นี่มีมีดมามีมีดมานี่ค่ะนี่อย่างนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่นี่ค่ะเก็บทั้งเห็ดทั้งหญ้าเอ็นยืดนะคะนี่ทั้งเห็ดทั้งหญ้าเอ็นยืดอยู่ใกล้ถนนไอ้อะไรนะทางด่วนเสียงก็ดังหน่อยนะคะเขามันอยู่ข้างล่างโน่นทางด่วนเอ้ยอยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนทางด่วนตะกี้เห็นมามันเจอขับผ่านเห็นใบใหญ่ก็เลยต้องอดใจไม่ไหวก็เลยต้องจอดนะนี่จ้ะได้ทั้งเห็ดทั้งยางยืดเนาะ อันนี้ใบใหญ่หน่อย นี่ค่ะ ใบใหญ่หน่อย อันนี้ใบใหญ่ๆ จ้ะ กล้องให้ดีก่อน ทะเลาะกับกล้องอีก นี่จ้ะ ตัดอย่างนี้เลยนี่ เอา ได้หลุดมาอีก หลุดก็ตัดออกค่ะ เอาแต่ใบนะคะ เที่ยวนี้เอื้อยเอาแต่ใบ ลงไปต่อ นี่ก็ใบใหญ่นะคะเนี่ย อย่าหลุดออกมาอีกล่ะ ต้องตั้งกล้องตัด สิตัดให้ดู นี่นี่ นี่เนาะนี่นะ อันนี้ก็สวยบ่เอาอันนี้ นี่จ้ะ ไป ดูต่อ มันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ นี่เห็นบ่จ้านี่ สวยบ่เนี่ย สวยเอาได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ สวยสวยสวย สวยจ้า นี่ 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 สวยอยู่ สวยอยู่ อันนี้ได้ไหม ได้ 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 อันนี้ก็ได้อยู่ เนี่ย กลัวมันจะหลุดออกมาอีก นี่ เห็ดหน้าแตกดู ไอ้เนี่ยมันกิน สนายมันกิน เอื้อยเดินคนเดียว เอื้อยไม่เข้าข้างในเด้อ เอื้อยก็เดินข้างนอกนี่แหละ เดินไกลๆถนนนี่แหละนะ ดู ให้ชมธรรมชาติเนาะ ชมธรรมชาติกันด้วยจ้ะ ตะกร้า ธรรมชาติ รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะ เอามาแล้วหนึ่งคัน นี่ค่ะ หมุนเร็วไปเปล่า หมุนเร็วเลย ขอโทษทีเด้อจ้ะ ธรรมชาติเนี่ย ลมก็พัดแรงนะนะคะ เอื้อยสิให้ชมธรรมชาตินะคะ ถ้าหมุนกล้องแรงก็ เอ้ย เร็วก็ขอโทษขอโพยเด้อค่ะ ขออภัยนี่ ธรรมชาติ เอื้อยก็เดินอยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะ เดินคนเดียวไม่เข้าข้างในนะคะ นี่ นี่ค่ะ ธรรมชาติสองฝั่งทาง ตรงนู้นนะ ตรงที่เห็นเป็นสะพานนั่นก็คือทางด่วนจ้ะ นู่นน่ะ ข้างล่างน่ะ ข้างล่างจะเป็นทางด่วนนะคะ เนาะ ชมธรรมชาติกันไปด้วยเนาะ เห็ดก็ได้มาเท่าไหร่ก็ให้ชมธรรมชาติไป นะ นี่ค่ะตะกร้าเอื้อย นี่ก็ตะกร้านะคะค่อยๆหมุนนะคะนี่ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งใบ อะไรนะหญ้าเอ็นยืดจ้ะ จ้ะ แบบนี้เนาะจ้ะนี่ เห็ดที่เราอยากได้มันบ่เจอนี่จ้ะนี่จ้า นี่จ้ะเนาะ ทั้งเห็ดทั้งหญ้าเอ็นยืดที่ได้มาเนาะจ้ะ ทั้ง เอื้อยก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เอื้อยก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยเด้อ ช่วยกดติดตามนะจ๊ะจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเนาะแล้วก็ ถ้ามันคลิปมันไม่ดียังไงหรืออะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเอื้อยจะพยายามทำให้ดีขึ้นเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนสวัสดีจ้า